เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ต้อนรับสู่ Roblox ในแบบของ CreaturesofSonaria กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้มานะครับผมเพิ่งจะอัปเดตมาวันนี้เลยนะครับผมก็ในตัวใหม่นะครับจะอยู่ในตู้ของGalaxy นะครับผมก็สามารถดูได้ที่ Buy Creature นะครับผมแล้วก็เลือกไปตรงที่ตู้ที่มีชื่อว่า Galaxy Explorer Gacha นะครับนี่ครับผมมันจะชื่อว่า Narasolek นะครับผมจะเป็นตัวที่2เนาะอันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้มานะครับ โดยวิธีการสุ่มของตู้กาชานี้นะครับผมเราสามารถหาได้จากใน map เลยนะครับผมมันจะเป็นโทเค็นเนาะจะเป็นโทเค็นเป็นตัว Galaxy นะครับมันจะ drop ตอนช่วงกลางคืนนะครับผมมันมีโอกาสประมาณเห็นเขาบอกว่า 10% นะครับรูปลักษณะหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เลยนะครับ ตอนนี้ซึ่งผมมีอยู่6โทเค็นนะครับผมก็จะสุ่มได้ทั้งหมด6ครั้งนะครับผมใน1รอบนะครับต้องใช้500เห็ดในการสุ่มนะครับผมจะรออะไรกันล่ะครับลุยกันเลยดีกว่าตัวมันชื่อว่านาราโซเล็กนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมโอเครอบแรกไปหวังว่าจะไม่เกลือนะครั้งแรกครับผมเฮ้ยฮึบโอ้โห <laughs> ได้ฟิเล็กติดมาป่ะดิฟิเล็กติดเหรอได้อันนี้มาได้โอ้โหได้ช่องแรกมา แล้วต้องการอันที่2ตู้แรกก็เกลือเลยรอบที่2ฮึบ
ピカチュウ。
เฮ้ยซ้ำจริงเหรอถามจริงมันจะซ้ำขนาดนี้เลยเหรอ2รอบแล้วนะไปรอบที่3ขอสักรอบจะได้ไหมถ้าไม่ได้นี่เราต้องไปหาในแมปแล้วนะรอบที่3จงออกมาลูกพ่อเฮ้ยเฮ้ย3รอบออกมา3รอบติดเลยเหรอเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันจริงปะเนี่ยเฮ้ย3รอบติดแล้วนะรอบที่4เฮ้ยได้มาแล้วรอบที่4โอ้โหฉันหมดกับแกไปเยอะมากแล้วดิหมดไปตั้ง4รอบกว่าจะออกมาไม่ได้ตัวบนซ้ำมา3รอบไปอีก2รอบผมขอแบบสุ่มรวดเดียวเลย2รอบอะไป2รอบนี้ผมก็ชิวๆได้แล้วเพราะว่าผมได้ตัวมารีวิวแล้วครับผมจะออกมาเฮ้ยโอ้ยตัวนี้ผมก็ยังไม่มีได้อยู่ตัวที่2ได้ซ้ำดีหมดกันพอดีโดนล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> โทเค็นเราหมดแล้วถือว่าโอเคอยู่นะใน6รอบเนี่ยผมสุ่มมาได้รอบหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับตัวในซาโซแลกนะครับผมก็ตัวในซาโซแลกนะครับเป็นตัวระดับ tier 3นะครับผมในเวลาโตนะครับใช้เวลาโต32นาทีเลยนะครับผมก็ซึ่งว่าใช้เวลาโตนานอยู่นะครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยความสามารถของมันนะครับก็คือกัดเลือดไหลในระดับ4เลยนะครับแล้วก็การเลือดไหลได้ด้วยนะการเลือดไหลและการเลือดไหลได้ด้วย 10% นะครับผมแล้วก็สามารถยิงเลเซอร์ได้ด้วยนะครับผมเป็นเลเซอร์ให้สถานะของ paralyze นะครับหรือว่า บดบังการมองเห็นนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเด็กเป็นตอนตัวเล็กของมันนะครับเขาเรียกว่าไงก็ยังไม่สามารถที่จะพ่นลำแสงอะไรได้นะครับก็เป็นตัวที่สัตว์กินทั้งพืชกินทั้งเนื้อนะครับผมก็ยังโอเคนะกินได้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งพืชทั้งเนื้อเฮ้ยมันบินได้ด้วยเอ้ยผมนึกว่ามันเดินได้อย่างเดียวนี่มันบินได้ด้วยนะครับก็ใช้ได้นะมันเป็นสัตว์ที่บินได้ผมว่ามันเป็นตัวที่มันวิ่งไวด้วยนะมันเป็นตัวที่วิ่งไวในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็บินได้ด้วยมันล่าได้ไหมผมว่าน่าจะล่าไม่ได้นะคิดว่าล่าได้ไหมคุณผู้ชมลองถามเขาก่อนว่าขอลองกัดหน่อยได้ไหม เขาอนุญาตเรากัดได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองกัดนะครับผม damage 20.5 โอ้โห น้อยมากเลยอะ damage 20.5 ถามจริงจะไปตัดใครเอ้ยจะไปกัดใครตายเออเฮ้อ 20.5 ตอนตัวเล็กนี่น่าจะแบบโอ้กัดหลายทีอะแต่ไม่เหมาะกับการล่าแน่เลยนะผมว่าแต่มันก็เป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งเลยนะคล้ายๆกับตัววอลแคลี่ปะ ตัวมันสวยอยู่นะแต่ถ้า damage 20.5 ก็ล่าไม่ได้ครับผม ถ้าตัว damage 20.5 อย่างนี้น่าจะล่าไม่ได้แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ป่วนได้ดีเลยนะเพราะว่าด้วยความสามารถของมันที่มันบดบังการมองเห็นนะครับ ถ้ามันโตแล้วมันจะพ้นได้นะ อันนั้นนะผมว่าน่าจะต้องรอตรงนั้นอ่ะอันนั้นคือเป็นตัวที่แบบว่าคอย support น่าจะดีกว่า แต่ถ้าล่าแบบว่าล่าแบบเดี่ยวๆเลยอะไรเงี้ยน่าจะไม่ได้ แต่ก็อย่างว่าคนเพื่อได้ตัวใหม่มาก็เยอะนะครับผมตอนเช้านี้แต่ผมก็หมดไปถามว่าเยอะไหมก็ หมดไปประมาณพอสมควรนะครับใครคิดว่าที่จะสุ่มหาก็ลองคิดดีๆนะครับผมบางคนอาจจะดวงดีในการสุ่มรอบเดียวได้ แต่อย่างผมอะไอ้เรื่องพวกนี้ผมมันไม่มีดวงอยู่แล้วไง ก็สุ่มหลายรอบนะครับผมสุ่มแบบจนรอบสุดท้ายอะ ก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะ ยังไงก็คิดดีๆกันแล้วกันครับก่อนจะสุ่มนะไม่งั้นก็หาซื้อเอาก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่มันโตเลยแล้วกันครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมในคลิปนี้จะได้แบบ ไวๆหน่อยเนาะ
2,000 years later.
โอเคครับผมและนี่ก็คือตอนที่มันโตเต็มวัยแล้วนะครับก็ลักษณะมันก็ตัวใหญ่ขึ้นเลยแหละนะแล้วก็สามารถพ่นได้ด้วยนะครับผม พ่นได้แล้วนะครับจะเป็นสถานะ พาราไลซ์นะครับผมแล้วก็การบดบังการมองเห็นเนาะก็เป็นตอนมาโตแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพ่นหน่อยนะครับลองหน่อยนะ โอ้โห damage ตอนโตนี่ damage 108เลยนะแต่ว่าตอนโตนี่น่าจะโอเคอยู่นะถ้าเอาล่านะครับไหนเดี๋ยวลองพ่นหน่อยสิ พ่นเข้าไปแค่8เองเหรอ damage แค่8นะแสดงว่ามันเป็น sup แหละ sup ด้วยแล้วก็ผมว่าล่าได้อะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ล่าได้ด้วยตอนแรกผมคิดว่ามันล่าไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมองใหม่ ตอนมันโตเนี่ยผมว่ามันล่าได้นะ ก็สามารถไปหาเลือกสุ่มกันได้นะครับในตู้ของ Galaxy นะครับผมสามารถหาได้ตอนช่วงกลางคืนนะครับ ตัวของ โทเค็นกาชากาแล็กซี่นะครับผมเอ้ามันมากัดคุณเปาโลต้องมาช่วยเราต้องช่วยเราต้องช่วยว่าจะไม่ได้ไฮไลท์แล้วคุณเปาโลเราโดนว่ะอุ้ยเราโดนอุ้ยอุ้ย ติดไฟชิบหายละ มันไล่ควิดไปทั่วเลยผมจะลองสู้ดูนะแต่ผมติดสถานะไฟผมขอเอาสถานะไฟออกแป๊บนึงโอเคสถานะเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาคืนให้นะไม่ต้องห่วง ไอตัวแย้ไฟนี่มันจะล่าหมดเลยใช่ไหมได้เลย เฮ้ย นี่แล้วเราก็ถอยให้มันเลือดไหลไปก่อนนะ แล้วเราก็ถอย เดี๋ยวดูดิมันกลับหมดเลยอ่ะ โอ้ลีชีต ผมพยายามต่อไปนะครับผมเพื่อไม่ให้มัน เพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวก็อยากลงไปกัดให้มันเลือดไหลต่อนะแต่ว่า เราก็ต้องระวังด้วยเพราะ stamina ตอนนี้เราหมดแล้วไง พอดีเราก็ต่อไปเรื่อยๆพอดี นอนแล้วก็พุ่งลงไปหาครับแล้วก็กัด แล้วก็บิน <laughs> อย่างนี้อย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้เฮ้ยเราโตเต็มวัยแล้วเดี๋ยวพึ่งนะ เราสามารถ Elder ได้แต่เรายังไม่ Elder เฮ้ยพี่ไฮโกสกัดมันได้หรือเปล่ามันเอาเนื้อไปหมดเลยแต่ก็อย่างว่ามันไฮโกสมันก็นักล่าเหมือนกันนะ แต่ก็ พ่นมันก็โหลดนานอยู่นะ แต่เรากัดมันเราก็ติดไฟด้วยนะครับผมเราก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ แต่ damage มันก็แรงด้วยนะไอตัวแย้ไฟอะตอนกัดเราอะ โอ้ผมว่าผมล้างแค้นไม่ได้แน่เลยคุณผู้ชม damage ก็ไม่ค่อยจะเข้านะครับผมยิ่งกัดมันก็แบบ ติดไฟด้วยอะ ผมว่าสู้ยากครับ สำหรับผมนะ มันต้องเอาตัวพวกมาช่วยครับถ้าคนเดียวผมว่าล่าไม่ไหวถ้าจะล่าตัวแย้ไฟนะครับ <laughs> จะพยายามเอาให้มันได้ตายมันก็ไม่ได้มันนอนเพิ่มเลือดด้วยอ่ะ โอเคครับผมหากใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับหากถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สามารถกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นการล่าสั้นๆแล้วกันเนาะมันก็ถือว่าล่าได้ยากอยู่นะยิ่งเจอตัวแย้ไฟนี่ไปกัดเขาแล้วก็ติดไฟมันถือว่าล่ายากอยู่นะครับโอเคก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย